หนุ่มหล่อสมชื่อ กันชาลีกำลังเผชิญกับความท้าทายใหญ่ในวงการบันเทิง คุณคิดหรือไม่ว่าการแสดงเป็นเด็กหนุ่มที่ต้องดิ้นรนกับความฝันและความลับพิสดารจะเป็นอย่างไร มาดูกันว่าชายหนุ่มคนนี้กำลังพิสูจน์ตัวเองในซีรีส์ฮิตได้อย่างไร และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้าม ความลึกซึ้งของบทบาทที่ผสมผสานระหว่างความเป็นผู้นำและความลึกลับของโลกเหนือธรรมชาติ ล่าสุดนี้ กันเสฐพงษ์หรือที่แฟนๆชื่นชอบเรียกขานกันว่า กันชาลีได้แสดงความสามารถพิเศษอีกครั้งในบทบาทนักแสดงในซีรีส์เรื่อง Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ซึ่งตอนนี้กำลังเผยแพร่ทางช่อง 7HD อย่างต่อเนื่อง เขาได้ทุ่มเทความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อมอบความบันเทิงที่ยอดเยี่ยมให้กับผู้ชมทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้ ในซีรีส์เรื่องนี้กันชาลีรับบทเป็น ปุณ เด็กหนุ่มวัยม.6 ที่เรียนสายวิทยาศาสตร์เขาเป็นนักเรียนเก่งมีจิตใจที่อบอุ่นและเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อแถมยังเป็นผู้นำตัวยงที่พร้อมเสียสละเพื่อผู้อื่น ซึ่งสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจการแสดงอาจสงสัยว่าทำไมตัวละครแบบนี้ถึงน่าสนใจ ปุณไม่ได้เป็นแค่เด็กดีธรรมดา เขามีความสามารถพิเศษที่ทำให้เรื่องราวยิ่งเข้มข้นนั่นคือการมองเห็นผี จินตนาการดูสิครับถ้าคุณมีพรสวรรค์แบบนี้คุณจะใช้มันเพื่ออะไร นี่แหละคือส่วนที่ทำให้ซีรีส์นี้น่าติดตามเพราะมันไม่ได้หยุดแค่เรือ ต้องเรียนแต่ยังผสมผสานกับโลกเหนือธรรมชาติที่หลายคนอาจไม่คุ้นเคย แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นปุณยังเป็นหัวหน้าวงดนตรีชื่อ Rock and Soul ซึ่งเป็นวงร็อกที่เขาชื่นชอบยิ่งนักเขาพยายามรวบรวมสมาชิกเพื่อเตรียมตัวเข้าประกวดในงาน PMCU ที่สยามสแควร์ซึ่งเป็นก้าวแรกสู่ความฝันใหญ่ที่เขาวางแผนไว้ให้ขยายตัวต่อไปอย่างต่อเนื่อง และในขณะเดียวกันเขายังเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ที่ตั้งใจเรียนอย่างหนักเพื่อสอบเข้าแพทย์ให้ได้สำเร็จ นี่คือตัวอย่างคลาสสิกของเด็กไทยยุคใหม่ที่ต้องสมดุลระหว่างความฝันส่วนตัวกับความคาดหวังของครอบครัว แต่มาถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจโต้แย้งว่าการตาหาความสำเร็จ ในสายดนตรีจะขัดแย้งกับการเป็นหมอได้จริงหรือเปล่า นี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจมากขึ้น ระหว่างเส้นทางชีวิตปุณต้องเผชิญกับภารกิจที่ท้าทายเพื่อช่วยเหลืออลิสนางเอกของเรื่องซึ่งทำให้การแสดงของกันชาลีเปรียบเสมือนการย้อนเวลากลับไปเป็นนักเรียนอีกครั้งและในขณะถ่ายทำเขาบอกว่ามันทำให้เขานึกถึงความรู้สึกคลาสสิกเมื่อครั้งเข้าห้องซ้อมดนตรีกับเพื่อนๆกันชาลีเองก็รักการร้องเพลงและดนตรีมาตั้งแต่ยังเด็กเขารู้สึกตื่นเต้นใจมากกับซีรีส์นี้เพราะมันเป็นอีกหนึ่งโอกาสทองในเส้นทางอาชีพการแสดงที่เต็มไปด้วยความท้าทายเขารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เหมือนได้พิสูจน์ความสามารถตัว เองไปอีกขั้นหนึ่งและทุกวันที่มาโรงถ่ายเขารู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนฝูงสนุกสนานมาก นอกจากนี้เขายังได้ร่วมงานกับเจนครั้งแรกซึ่งตอนแรกอาจรู้สึกตื่นเต้นหรือเกรงเล็กน้อยแต่เมื่อสนิทกันเขาพบว่าเจนเป็นคนมีบุคลิกแข็งแกร่งตลกขบขันและมีมุมที่น่ารักเขาเชิญชวนให้ทุกคนติดตามและเชียร์ภารกิจในซีรีส์นี้ของเขา มาถึงตรงนี้มีใครคิดเหมือนกันบ้างครับ บทบาทที่ผสมผสานระหว่างความเป็นนักเรียนเก่งและความลึกลับของผีอาจดูท้าทาย แต่ก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับนักแสดงหน้าใหม่อย่างกันชาร์ลี และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม การแสดงแบบนี้ช่วยให้เราเห็นว่าความท้าทายในชีวิตจริงสามารถเป็นแรงบันดาลใจได้อย่างไร แต่มาถึงตรงนี้แล้วบางคนอาจสงสัยว่าในยุคที่เทคโนโลยีทำให้การมองเห็นผีดูเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น การนำธีมนี้มาใช้ในซีรีส์จะยังน่าสนใจหรือไม่ มันอาจจุดประกายคำถามว่าความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติยังมีบทบาทในสังคมไทยยุค ใหม่ได้หรือเปล่า แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์สิครับเห็นด้วยหรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆที่อยากเพิ่มเติม อย่าลืมติดตามชมซีรีส์ Rock and Soul จังหวะร็อกปาฏิหาริย์รัก ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 7HD กด 35 เลยนะครับ